الله أكبر الله أكبر.
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมมูฮัมหมัดจอมเขมือบหมูนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในประเทศ Bubble Roleplay นะครับผมแล้วก็เด็กมุสลิมจากย่านคลองเตยนะครับฮัลโหลครับเด็กมุสลิมได้ยินไหมครับ
พวกเราเป็นเด็กมุสลิม
มุสลิมพวกเราเป็นเด็กมุสลิม
โอเคครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาน้องๆมาเผยแพร่ศาสนานะครับผมในประเทศ Bubble Roleplay นะครับว่าจะมีใครเป็นคนมุสลิมหรือเปล่านะครับ ใครที่ ไม่ได้เป็นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ก็
ผมก็จะทำการ ป้ายยานะครับผม <laughs> ให้เป็นคนมุสลิมแบบพวกผมเต็มตัวนะครับ เพราะว่าพวกเราไม่กินหมู หมูก็เหมือนยาพิษ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ฮัลโหลน้องสาวน้องสาว โหลน้อง
ครับ
มาใครเนี่ย
ไม่ได้มาของใครครับ
มาคนเดียวเหรอครับ
ใช่ครับ
ว่างเปล่าว่างเปล่า
ทำไมอ่ะ
คืออย่างนี้ ผมอ่ะนับถืออาเลาะห์ถูกไหมครับ
อะไรครับ
แล้วทีนี้ผมอยากจะชวนพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อมารวยครับ
คือพี่มารวยไปละหมาดไหมครับ
มารวยชวนเพื่อนมาด้วยได้ไหม
ได้ครับชวนเพื่อนมาได้เลยครับผม
โจโจโจ อยู่ที่เดิม
ผมมีเพื่อนๆตอนนี้กำลังละหมาดอยู่ครับผมอยู่ที่มัสยิดครับ
โจเร็วเร็วกว่านี้
อันนี้พี่สนใจใช่ไหมครับผม
ครับ
พอดีว่าผมมีหน้าที่มาเผยแพร่ศาสนาครับผม
ได้ครับ
โอเคครับผม ฮัลโหลครับน้องมารวย
ครับ
เสียงแบบเสียงน่ารักจังครับ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ครับ
มารวยแต่งตัวอย่างนี้ไปได้ไหมพี่
อ๋อ ไม่เป็นไรครับผมครั้งแรกไม่เป็นไรครับ
โจไปละหมาดกัน
อันนี้พาเพื่อนมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่น้องโจเอ้ยน้องมารวยเอง
อ๋อได้ครับผมเดี๋ยวขับรถตามมาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปที่มัสยิด อันนี้เป็นมัสยิดลับนะครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับผมตามมาได้เลยครับ 1.5 ไมล์ครับ 1.5 ไมล์
ได้เลยครับขอไปรับพี่สาวแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับผม เชิญตามมาได้เลยครับผม
ครับพี่
พอไปที่นั่นแล้ว รบกวนถอดรองเท้าแล้วก็พูดจาสุภาพด้วยนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับผม
One hour later.
ฮัลโหลครับ อันนี้เราสองคนพก คัมภีร์อังกุรอานมาหรือเปล่าครับ
คืออะไรครับ
ไม่ได้พกครับ
อ๋อไม่ได้พกมาโอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทางเรามีให้นะครับเดี๋ยว
โอเคครับ
ลงรถเลยครับผมตามมาได้เลยครับ
ได้ครับพี่ ถอดรองเท้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ไม่ให้ สกปรกนะครับ
โจถอดราคาพี่
ครับผมดีมาก
น้องๆเขากำลังละหมาดอยู่นะครับผม พี่อย่าไปพูดกวนประสาท
ยัง
โอเคครับมา
แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวเชิญด้านในให้เกียรติพื้นที่ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นพื้นที่ส่วนรวมนะครับ
ครับพี่โอ้โห
ถึงแล้วครับเป็นไงบ้างครับประทับใจไหมครับ
สุดยอดเลยครับพี่
เราจะมาละหมาดใช่ไหมเดี๋ยวเราท่องตามเขาได้เลยครับมีคนนำให้อยู่ ครับผม
แล้วคนน้ำข้อหลุดเขาครับพี่
รอสตามาอัลลาว
ใส่ชุดอะไรอันละหมาดได้ใช่ไหมครับพี่
อันนี้ใส่ชุดละหมาดครับ
ขอสามารถเดี๋ยว
หยุดก่อนครับผมหยุด ทุกคนหยุดก่อนทุกคนหยุดทุกคนหยุดก่อนทุกคน ครับ ทุกคนครับ มีแขกรับเชิญมาครับผมอันนี้ชาวอะไรครับผมชาวพุทธเหรอครับ
ชาวพุทธครับ
อ๋อ
ผมไม่ชอบชาวพุทธอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนครับเป็นชาวนาวีได้ไหมอ่ะ
เรามาเลยกรุง
ทุกคนลุกขึ้นมาได้เลยครับผมคนนี้เป็นชาวพุทธครับ จัดการเลย
ครับพี่
จัดการเลยครับ
ชาวพุทธเหรอชาวพุทธเหรอชาวพุทธเหรอ
ไอ้ชาวพุทธ
เด็กเยี่ยยี่หลี่เกียวเยี่ย ไอ้เหี้ย
ชวนเธอไป Happy
เธอจะไปไหนฉันจะไปละมา
New Year เดี๋ยวเข้าห้องนอนมาระเบิดนิวเคลียร์
สวยสวย
ขอโทษนะครับพี่สาวถ้าพี่สาวตอบว่าอิสลามก็น่าจะรอดไปครับ แต่พี่ดันตอบว่า ชาวพุทธ